คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ ฟ้าได้กำหนดหรือลิขิตเอาไว้แล้วจากสวรรค์ ขอสวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่าน เรื่องราวของคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ หรือใครที่ได้เข้ามารับชมรับฟังแล้ว ท่านอาจจะไม่ได้มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ ก็สามารถรับชมรับฟังได้ เส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ หรือฟ้าลิขิตจากสวรรค์ เส้นทางแห่งการพ้นทุกข์ เส้นทางที่ถูกลิขิตเอาไว้แล้ว เราจะหนีพ้นทุกข์ไปได้อย่างไร เส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ สิ่งที่ต้องเผชิญในชีวิตของท่าน ที่ทุกคนจะต้องพบเจอ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชม และกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ทางช่องดวงเศรษฐีก็มีเรื่องราวดีๆสำหรับผู้ที่มีลายมือกากบาทมาให้ทุกๆท่านได้รับชมรับฟังกัน แต่ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังคลิปนี้ ฝากทุกๆท่านนั้น และกัลยาณมิตรทุกท่าน กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ และเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคำทำนายดวงชะตาใหม่ๆ ตามคำทำนายโบราณโหราศาสตร์ได้กล่าวไว้ว่า คนที่มีลายมือกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น คือลายมือพลิกชีวิต หลวงปู่มหาศิลา ฝากบอกคนที่มีลายมือกากบาทที่อยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น ให้ทำตามนี้ จะทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ดวงของโภคทรัพย์ ดวงมหาเฮง ดวงแห่งความร่ำรวยของท่าน จะถูกเปิดออก ท่านจะได้ถูกหวย ถูกลอตเตอรี่ รางวัลที่หนึ่ง ในไม่ช้านี้ หลวงปู่มหาศิลาท่าน ได้บอกลูกศิษย์ลูกหาของท่าน ถึงกับขนลุกกันทางวัด ยกมือท่วมหัว และกล่าวสาธุกันทั่วหน้า เมื่อหลวงปู่ศิลาได้กล่าวโอวาทให้กับทุกๆคนที่มากราบไหว้ท่าน หลวงปู่ศิลาท่านบอกว่าให้ทุกๆท่านนั้นจงตั้งใจฟังกันให้ดีๆ ทุกคนต่างพากันตกใจ เมื่อได้ยินจนขนลุกกราบสาธุกันสนั่นไปทั่วทุกสารทิศ เมื่อหลวงปู่ศิลาท่านได้กล่าวออกมาว่า ต่อให้ใส่บาตรพระเป็นร้อยองค์พันองค์ ก็ไม่เท่ากับท่านนั้นทำสิ่งนี้เพียงครั้งเดียว เป็นสิ่งที่ทำได้ง่าย ไม่ต้องเสียตังค์แม้แต่บาทเดียว หากผู้ใดอยากจะร่ำรวยมั่งมี มั่งคั่ง มีโชคลาภ มีผู้คนสรรเสริญ มีหน้ามีตาในสังคม ให้คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ รีบทำด่วน ก่อนที่มันจะสายเกินไป เพราะฉะนั้นวันนี้ทางช่องดวงเศรษฐีจึงได้รวบรวมคำโอวาทคำสอนต่างๆ ของหลวงปู่มหาศิลาท่าน ที่ท่านนั้นได้กล่าวโอวาทไว้ ให้แก่ผู้คนทั้งหลายได้ฟังนำมาบอกทุกท่าน ผู้ที่มีลายมือกากบาทนั้น ได้นำไปปฏิบัติตามนี้ แล้วชีวิตของท่านจะดีขึ้นอย่างทันตาเห็นอย่างแน่นอน แต่เหนือสิ่งอื่นนั้นให้ทุกท่านตรวจสอบดูเลยว่าท่านนั้นเป็นผู้ที่มีลายมือกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือหรือไม่ หากท่านนั้นสำรวจตนเองแล้ว พบว่ามีเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ นั่นหมายความว่าท่านคือผู้มีบุญบารมี มีบุญวาสนาจะได้จับเงินแสนเงินล้านแน่นอน ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ และนี่ถือว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เป็นเพราะบุญวาสนาหรือพรหมลิขิตที่คนมีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น ได้เลื่อนผ่านมาเห็นคลิปนี้ พอคลิปมีเป็นแสนเป็นล้านคลิป ต่อไปจงตั้งใจฟังให้ดีๆ หรือหาที่สงบสงบฟัง เพราะคลิปนี้นั้นขอบอกคำเดียวได้เลยว่า หาดูได้ยากแล้ว ฝากถึงผู้ที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ ขอสวัสดีท่านผู้ฟัง และกัลยาณมิตรทุกท่าน ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา คนที่มีลายมือกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือทุกท่านนั้น ต้องเจอกับความทุกข์ ความลำบาก ซักหน้าไม่ถึงหลัง ทำอะไรก็ไม่เป็นชิ้นเป็นอัน ทำอะไรก็ไม่ประสบผลสำเร็จ และไม่ราบรื่น ในบางครั้ง เบื้องต้นนั้นก็เหมือนว่าจะดี แต่สุดท้ายก็เหมือนมีอะไรมาขัดขวาง ให้ติดติดขัดขัด ซึ่งทำให้ชีวิตทำอะไรก็ไม่ประสบผลสำเร็จ และในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ เทพเทวดาทั้งหลาย ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ เป็นปีดวงชะตาของคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น อดีตชาติน่าเหลือเชื่อ เพราะเป็นเหล่าเทพเทวดา แต่สวงสวรรค์ลงมาเกิด เพื่อลงมาสร้างบุญบารมี สร้างบุญญาธิการในโลกมนุษย์ เกิดมาเพื่อที่จะร่ำรวย เกิดมาเพื่อที่จะเป็นเศรษฐี มีแต่เงินแต่ทองเข้ามาในชีวิต บุญบารมี บุญญาธิการของท่านนั้น ที่สร้างสะสมมาแต่อดีตชาติ จะปรากฏผล และส่งผลให้ชีวิตของคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น จะเปลี่ยนจากดวงร้าย กลายเป็นดวงดี จากที่ชีวิตไม่มีอะไร ก็จะมีเหลือกินเหลือใช้ ชะตาของท่านนั้น จะพุ่งแรงแบบสุดไม่อยู่ และได้โชคลาภก้อนโต ดวงชะตาของท่านนั้น ได้มาถึงจุดที่บุญบารมีเก่าของท่าน เริ่มจะทำงานแล้ว ถึงเวลาของดวงชะตามหาเฮง มหารวย จะปรากฏขึ้นในชีวิตของท่าน จะมีเทพเทวดามาให้โชคให้ลาภ มีสิ่งลี้ลับ มาให้หวยให้เลขเด็ดในชีวิต ถึงแม้ว่าในเวลาแรกเริ่มของชีวิต อาจจะตกระกำลำบาก ในครอบครัวที่ยากจนก็ตาม แต่คนเหล่านี้เป็นคนที่มีความฝัน มีเป้าหมายที่ชัดเจน ว่าชีวิตจะต้องประสบความสำเร็จ และต้องมีเงินมีทองเก็บ ร่ำรวยเป็นเศรษฐีให้ได้ ทำให้ชีวิตเมื่อก้าวเข้าสู่วัยกลางคน ชะตาชีวิตของคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ ก็จะเปลี่ยนแปลงไป จากหลังมือกลายเป็นฝ่ามือ จากดวงร้ายจะกลายเป็นดวงดี จากที่ไม่เคยมีก็จะกลายเป็นเศรษฐีร่ำรวยทรัพย์สินและเงินทอง เพราะจะมีโชคใหญ่กำลังจะเข้ามาเยือน จากการถูกหวย ถูกลอตเตอรี่ แบบไม่ทันได้ตั้งตัว ท่านนั้นเคยรู้หรือไม่ว่า คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น เป็นคนที่มีดวงชะตามหาเศรษฐี ดวงชะตามหารวย ดวงชะตามหาโภคทรัพย์ ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดอยู่แล้ว เพียงแค่รอเวลาที่จะผ่านการทดสอบจากสวงสวรรค์เท่านั้น ท่านจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน เป็นเจ้าคนนายคน และมีหน้ามีตาในสังคม อย่างที่กล่าวไปแล้วนั้น ว่าคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ เป็นคนที่มีเหล่าเทพเทวดา คอยปกปักรักษาและคุ้มครอง เทพเทวดาคอยให้โชคให้ลาภ เพียงแค่ท่านนั้นหมั่นทำความดี ก็จะได้รับอานิสงส์ผลบุญอันมากมายมหาศาล ทำสิ่งไหนก็จะดี ทำสิ่งไหนก็จะเจริญรุ่งเรืองแบบก้าวกระโดด แต่หากว่าใครคนใดก็ตามที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือในตอนนี้ ชีวิตยังไม่ประสบความสำเร็จ ทำอะไรก็ยังไม่ราบรื่น ยังไม่ไปถึงไหน ทำกิจการ ทำอะไรก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ ก็อย่าเพิ่งน้อยใจไปเลย เทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย บอกว่านับจากปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นต้นไป ชะตาชีวิตของท่านจะเปลี่ยนไป ดวงชะตาวาสนา ดวงแห่งความโชคดี กำลังจะเข้ามาในชีวิตของท่านแล้ว ตามตำราโบราณโหราศาสตร์ได้กล่าวไว้ว่า ดวงชะตาวาสนาของคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น ได้เปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่แล้ว ดวงชะตาได้เปลี่ยนไป ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ต่อจากนี้ไป ดวงชะตาจะเปลี่ยนไป จากหลังมือกลายเป็นฝ่ามือ จากดวงร้ายจะกลายเป็นดวงดี จากที่ชีวิตไม่เคยมี ก็จะกลายเป็นเศรษฐี ร่ำรวยทรัพย์สินและเงินทอง เพราะจะมีโชคใหญ่กำลังจะเข้ามาเยือน จากการถูกหวย ถูกลอตเตอรี่ แบบไม่ทันได้ตั้งตัว ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ และนี่ถือว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เป็นเพราะบุญวาสนา หรือพรหมลิขิต ที่คนมีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น ได้เลื่อนผ่านมาเห็นคลิปนี้ พอคลิปมีเป็นแสนเป็นล้านคลิป ความร่ำรวยจะมาเคาะประตูหน้าบ้าน ชีวิตของท่านจะมีแต่คำว่าโชคดี มีเงินแสนเงินล้าน จะหลั่งไหลเข้ามาในบัญชีของท่าน ดังที่กล่าวไปแล้วนั้น คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ มีเทพเทวดานางฟ้า และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย คอยปกปักรักษา และคอยประทานพร ให้โชคให้ลาภ ทำความดีเพียงเล็กน้อย จะได้อานิสงส์ผลบุญอันมากมายมหาศาล ทำอะไรก็จะเป็นเรื่องที่ดี ทำอะไร ก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองแบบก้าวกระโดด ขอให้ท่านนั้นเตรียมตัวรับมือกับความร่ำรวยไว้ให้ดีๆ เพราะท่านจะมีสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นสิ่งไหนที่เคยคิด เคยฝัน และเคยปรารถนาไว้ จะแปรเปลี่ยนจากความฝันมาเป็นความจริง มาปรากฏอยู่หน้าบ้านของท่านอย่างแน่นอน จงตั้งจิตอธิษฐาน แล้วพิมพ์คำว่าสาธุ และเขียนในสิ่งที่ตนเองต้องการ ลงในใต้คอมเมนต์นี้ได้เลย ดวงของคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น บอกได้เลยว่า นับตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้เป็นต้นไป ชีวิตจะดีขึ้นมาก และถ้าหากว่ามีการเสี่ยงโชค ก็มีโอกาสถูกหวยรางวัลใหญ่ และถ้าคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ ทำอะไรก็ยังไม่ดี ไม่ประสบผลสำเร็จ หมอดูอยากจะแนะนำท่านอย่างนี้ เมื่อใดก็ตาม ที่ตัวของท่านนั้นทำบุญหรือทำทาน ให้ท่านนั้นน้อมดวงจิตอธิษฐาน ให้บุญกุศลนี้ส่งไปถึงบุคคลที่เรานั้นได้ล่วงเกิน ไม่ว่าจะในอดีตชาติหรือปัจจุบันชาติ ให้น้อมส่งบุญนี้ให้กับบุคคลเหล่านั้น ให้ได้รับส่วนบุญแห่งนี้ด้วย ท่านนั้นเป็นผู้วิเศษ มีเพียงแค่หนึ่งในล้านคนเท่านั้นที่จะมี เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องกลัวว่าท่านนั้นจะลำบาก เหล่าเทพเทวดาได้ทำเครื่องหมายเอาไว้แล้ว ว่าคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น จะเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวย เป็นเศรษฐี หลวงปู่มหาศิลา ท่านยังได้กล่าวโอวาทให้ทุกคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น ให้ทุกท่านอยู่ดีมีความสุข หายจากโรคภัยไข้เจ็บ ทั้งหลายทั้งปวง ทำงานหรือค้าขายก็ให้ประสบความสำเร็จ ต่อให้ท่านนั้นอยากจะลำบาก อยากที่จะยากจนสักแค่ไหน มันก็จะไม่มีทางเป็นไปได้ เพราะบุญกุศลที่ท่านนั้นได้สร้างมา ส่งผลให้ดวงชะตาของท่านเปิด ดวงการเงินการงานเปิด จะได้นอนจับเงินแสนเงินล้าน แบบไม่ทันได้ตั้งตัว จากนั้นหลวงปู่ศิลาท่านยังได้บอกว่าให้คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือทุกท่าน ท่องบทสวดนี้ และบทสวดนี้ผู้ใดท่องภาวนา พร้อมกับการทำบุญ หรือการให้ชีวิต แก่สรรพสิ่งทั้งหลาย จะได้อานิสงส์เป็นพิเศษ โดยหลวงปู่ยังได้กล่าวบอกว่า คาถาบทนี้ให้ท่องตามนี้ ลาหุสุริยัง จันทังปมุจจสุ หลวงปู่บอกว่าเพียงแค่เท่านี้ ขอให้ทุกท่านนั้นท่องกันให้ขึ้นใจ ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย สุดขนลุก ได้ฟังแทบซอก ตัวของท่านนั้น ถือว่าเป็นคนที่โชคดีที่สุด เพราะว่าคาถาบทนี้จะทำให้ชีวิตพลิกผัน จากหลังมือกลายเป็นฝ่ามือ จากดวงร้ายจะกลายเป็นดวงดี จะมีโชคลาภลอย เข้ามาเยือนครั้งยิ่งใหญ่ จากการถูกหวยรวยเบอร์ หรือถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ จะได้รับเป็นเงินสดเป็นพันสองพันล้านก็ว่าได้ และหลวงปู่ศิลาท่านยังได้กล่าวออกมาว่า หากผู้ใดดวงตก ดวงไม่ดี ค้าขาย หยิบจับสิ่งใดก็ยังไม่ขึ้น ให้ตัวของท่านนั้นจงรีบตัดกรรม โดยให้ตัวของท่านนั้นทำบุญจากการปล่อยสัตว์ คืนสู่ธรรมชาติ เคล็ดลับในข้อนี้จะทำให้การเงินการงานเจริญรุ่งเรือง ค้าขาย หยิบจับสิ่งใด ก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมดทุกเรื่อง จะทำให้ชีวิตของท่านหลุดพ้นจากความทุกข์ยากลำบากตากรรมทั้งหลายทั้งปวง เพราะผลบุญที่ท่านนั้นได้ให้ทานจะส่งผลให้ท่านถูกหวยรวยเบอร์ ถูกลอตเตอรี่แบบไม่ทันได้ตั้งตัว จนทำให้ชีวิตนั้นหมดหนี้หมดสิน ซื้อบ้าน ซื้อรถ ซื้อในสิ่งที่อยากได้ตามสบายใจได้เลย และใครคนใดก็ตามที่ฟังคลิปนี้จบแล้ว จงพิมพ์คำว่าสาธุ และพิมพ์ในสิ่งที่ตนเองต้องการ ลงในใต้คอมเมนต์นี้ได้เลย แล้วสิ่งที่ท่านเคยคิด เคยฝัน และเคยปรารถนาไว้ จะแปรเปลี่ยนจากความฝัน มาเป็นความจริงอย่างแน่นอน